โอ้ มันเลย แก้วไปแดก
125 บาทครับ
หมกผมได้บ่
ได้
โอ้ สวัสดีครับ ไปซื้อของมาเฮ็ดบุญครับ ได้กับข้าวมาพร้อม ได้กับข้าวมาด้วยแม่โชว์ด้วย ไหนได้อะไร
เรียน
เทียนพรรษาครับ สิไปทอดเทียนครับทอดบังสกุลมื้ออื่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แม่แม่จ้า
พ่อขวัญครับ
น้องมิกกี้ล่ะ
น้องมิกกี้ไปโรงเรียน
โอ้ยังบ่เลิกเรียนจ้า
อีกแล้ว ครับมาพบกับครอบครัว MMK คือเก่าแล้วครับ มื้อนี้ ซื้อแนวกินมา ใส่หลายแนวกินเฮาแม่
ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
ครับ ไข่ต้ม
อ่ะ เดี๋ยวจานเปล่าเอาตำบักหุ่ง
หมกปลาตองครับหมกปลาตองบ้านเฮา
ข้าวเหนียว
ลาบปลาตอง
ไก่หมู
ไก่ย่างไก่ย่างครับ
กับหมูพวงจ้ะหมูพวง
กับหมูพวง โอ้ย ได้กินแท้
หมกเดี๋ยวพ่อหมกหยัง
หมกหมก หมกข้างในแกะ หมกครับหมกหมก ได้ไหม หมกยัง ขาดบ่ได้ครับขาดบ่ได้
หมกปลาดุกจ้า
หมก หมกปลาดุก ขาดบ่ได้ครับ
อันนี้คือลาบปลาตอง
ขาดเธอขาดใจครับ
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งส้มตำครับ ปูปลาร้าบ้านเฮาครับ แซ่บไป เอาบาดเด้ สุดท้ายครับผักแถม
เอาไปข้างๆเพราะ
ครับผม เอา
มาไป
กินแม่กิน เอาบาดเด้ มันเป็นตาแซ่บ
แม่บ่ถนัดเรื่องนั่งตำโพด ขออนุญาตนั่งสูงนะจ๊ะ
นี่ครับ มาครับมามามาไปที่นี่บางนึงตำโพด มามามากินครับมากินข้าวนำกันเด้อมามามา
มาจ้า
เบิ่ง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 
ตำบักหุ่ง
ก่อนอื่นชิมกันนะ
หมกปลาดุก
ตำบักหุ่งนี่
ปิ้งไก่หมูพวง จ้า
นี่ครับนี่ครับ เด้อกินข้าวพี่น้องเอ้ย
ยังไง
เนี่ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
หนูสั่งมาเผ็ดก็หายเผ็ดหนูบอกว่าเผ็ดเผ็ดแล้วอ่ะ
ลาบปลาตองมาเลย บ้านห้อง นี่ครับขออนุญาตใส่มือเด้อ
ใส่มือก็แซ่บจ้ะ
หอม หอมข้าวคั่ว หอมข้าวคั่ว แซ่บแซ่บ นี่แหละครับ
มีกี่เดียวมาจากที่มีเบอร์ปกติ
บ่มีทงมีทาดอก ทายดอกครับเนี่ยแหละมีแต่ของน้อยๆนี่แหละเอาเนาะ อันนี้ใส่มือเนี่ยใส่ส่วนเนี่ยเอาส่วนให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งกัน ส่วนใหญ่ๆเลย ให้เบิ่งซื่อๆ ครับ ได้ล่ะถ้วยก็บ่มีเนาะ หน่อยแท้เนาะ นี่ครับ โอ้ยหมกปลาดุก
อุ้ย
โอ้เหี้ยทำ เอา ซ่อมซิมเบิ่งจักคำ โอ้ย เป็นได้ไหม
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
เดี๋ยว
แซ่บจ้า จักหมูจักไก่ใช่ไหมเนี่ย
นะมึงแซ่บ
บักหุ่งก็
ตอนใหญ่ คัดพิเศษป่ะ ตอนนี้ตอนมึงใหญ่เลย คัดพิเศษ
เปล่ากินมันสีหน่อย
มาเด้อพี่น้อง แซ่บ
มาจ้างขำกันจ้ะ
ได้กิน ได้กินข้างทางบ้านเฮาครับ ได้กินข้างทางอาหารอีสานบ้านเฮา ลอง เบิ่งครับกับห้องน้อยๆนี่ละ บางเที่ยก็ไปอยู่ครับภาพครบทีมหมดละ
มื้อนี้ลูกบ่ทันเลิกเรียนนะจ้ะ ลูกเลิกบ่าย 3
ครบทีมพาลูกไป มื้อนี้ เป็น บ้านเฮาครับ แนวกินบ้านเฮา
ไปซื้อเทียนจะไปเฮ็ดบุญมื้ออื่นจ้ะ เลยบ่ให้รอลูกรอลูกมันค่ำ กว่าสิเลิกเรียน
ครับ
เอาเขาบ่พ่อ ไปเนาะ
บ่ แม่กินปลาตองบ่ได้
พ่อสิบ่อิ่ม
คาล่ำ คาล่ำพ่อสิบ่อิ่ม อยู่จั่งซี้ล่ะครับ อยู่ห้องน้อยๆจั่งซี้ล่ะอยู่นำกันสามคน พ่อแม่ลูก ร้ายกันแหน่ จ่มกันแหน่ นั่นล่ะชีวิตมันยังมีสีสัน อยู่กันเงียบเงียบหลายเพิ่นสิว่า บ้านหลังนี้เฮ็ดหยังคือบ่มีเสียงมีหยังจักหน่อยนะ แม่นบ่ ชิมหมูครับบัดนี้หมูปิ้งครับ โอ้ย หมูปิ้งมันหยาบๆเลย นี่ครับ แซ่บ
มาจานขำกันจ้ะ แซ่บแซ่บ
คิดฮอดบ้านแล้วครับ ตำบักหุ่งติ
กินอยู่เถียงนาเนาะ
แม่น ร้อนๆจักหน่อยบัดนี้ ไก่ย่างครับ มื้ออื่นสิไปเฮ็ดบุญ เข้าพรรษาบ้านเราล่ะครับ เลยพากันไปหาซื้อเทียนพรรษา
เครื่องสังฆทาน
กับเครื่องสังฆทาน ที่แล้วว่าอยู่ไปกินอยู่ ร้านเพิ่น บัดทีนี้เลยเห็นอ้าย เคยซื้อนำเลา เลามาขายเลาะบ้านนี่ครับเลาะห้อง เลาไปไสไปไส
ไปสามเขาบ่
นำหาตั้งโดน เลาคือบ่มาขายทางนี้จักเที่ยนำขี่รถเลาะหาว่า พู้นเลาไปอยู่ฝั่งหนึ่ง <laughs> เลาไปอยู่หน้าเซเว่นใหม่ มีเซเว่นใหม่เปิดอยู่ เลาเลยไป ขายอยู่นั่นประจำเลย
จอดขายอยู่หั่น ขายดีคนพลุกพล่านเนาะ
แม่น ซื้อนำเลาครับกินประจำ ข้างทาง
ราคาบ่แพง
รถเข็นเลย
หมู10 บาท
หมู10 บาท หมกนี่25 บาท
พอกินอยู่
หมกป่าตอง25 บาท บ้านเรา โอ้
อุดหนุนกันคนอีสานบ้านเดียวกัน
เลาว่าคันบ่เห็น คันบ่เห็นอย่าจ่มเด้อ สิไปสามเขา อั่น เขาอั่นผายไว้อั่นมันตายไปสามเขาคันมีน้ำเลาว่า
โอ้แล้วมันก็มีมื้อหยุดอยู่แล้วเนาะ หาแต่เงินหลายแล้วบ่ได้ใช้ มีมื้อหยุดมื้อพักผ่อนนำ
มาครับมาครับ แต่แนวแซ่บๆ มื้ออื่นสิ พาไป วัด 30 ล้านครับ วัด 30 ล้าน
ตอนใดมันสิถึงคิวเราพ่อ
<laughs>
ใกล้แล้วบ่ฮอดคิวเราแล้วบ่
คนไปขอหลายโพดโดนอยู่ดอก
ลัดคิวให้โลด
นะฮะ เฮ็ดบุญเฮ็ดทานไปครับ มีน้อยเฮ็ดน้อย มีหลายก็เฮ็ดหลายครับเฮ็ดด้วยใจ บ่แม่นว่าเอาเงินเฮ็ด มื้ออื่นก็ สิจั่งสิได้เบิ่งล่ะครับจั่งสิได้ลงให้เบิ่ง พาเราไปเฮ็ดบุญ ไป วัดใด เบิ่งเด้อ ฝากติดตามไว้นำนะครับช่อง แฟนเพจใน Facebook กัน ครอบครัว MMK แฟนเพจ แล้ว
YouTube
YouTube มี2ช่องเด้อครับ มิกกี้อยากเที่ยว อันนี้เป็นชื่อลูกครับ มันอยากไปไสก็พามันไป พ่ออยากไปไสก็พาพ่อไปคือกันแหละ แม่นี่ ตัวห้ามพ่อกับลูกครับ แล้วก็ อีกช่องหนึ่งก็ครอบครัว MMK ครับ แนวทางเดียวกันครับ แต่ว่า
กินครับ
อีกอันหนึงก็ เป็น ของผมแน่พาไปตลาดเด้อครับ อันมิกกี้พาเที่ยว โอ้มิกกี้อยากเที่ยว พาไปตลาด ไปตลาดไทย ตลาดคลองเตย นี่แหละครับ
เฮ็ดงาน
เฮ็ดงาน ช่องเฮ็ดการเฮ็ดงานนะ อัปเดตราคาของ ผู้ใดอยากซื้อของนะ แต่ว่า MMK ครอบครัว MMK นี่ เป็น แบบว่าพาไปเที่ยวอย่างเดียวครับ เที่ยวไปกินร้านอาหาร พวก คาเฟ่ครับ ร้านอาหารบ้านเฮานั่นล่ะ
ดูดูทุ่งนาบ่
อยู่ข้างหน้าวิว หลายๆอย่างกับพาไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนั่นล่ะครับ จั่งใดก็ฝากไว้แหน่เด้อครับ อัน ผิดพลาดประการใดคอมเมนต์บอกกันแหน่ อันใดดีอันใดบ่ดี นะ ก็อยากให้มันถูกใจซุผู้ซุคนล่ะครับ คลิป บ่แม่นเฮ็ดแต่เจ้าของนะ แรกๆมันบ่ทันมีไมค์บ่มีหยังครับถ่ายแบบเรียวๆครับเอามือ
สั่น
ถ่ายเอาเองครับช่องแรกๆคลิป สามสองสามอันแรก คือว่าเอามือถือโทรศัพท์นี่ถ่ายเอาครับยังบ่ทันคิดว่าสิคิดว่าสิเฮ็ด YouTube บ่คิดว่านั่นนะครับ คิดแต่ว่า สิถ่ายไว้เบิ่งซื่อๆนั่นนะ ก็เลยโอ้ย เราไปแล้ว เราให้พี่ให้น้องเบิ่งนำแหน่เป็นหยังเราก็ลง YouTube เบิ่ง ไว้เบิ่งไว้ให้ลูกให้หลาน ให้ลูกของลูกเบิ่งไปจั่งซี้ ปู่กับย่าเขาเป็นจั่งใด พ่อเขาเป็นจั่งใดแต่น้อยนะ ก็เลยโอ้ ถ่ายให้เขาเบิ่งนะถ่ายไว้ เพื่อมันเป็นอนาคตแหน่ ก็ ฝากไว้ นี่ล่ะครับนี่ สามช่องทางนะครับ Facebook ก็ มีอยู่ครับ ของแม่ของพ่อนี่ล่ะ ของลูกชายบ่ทันมีดอก แต่ว่า ก็เป็นส่วนตัวเนาะครับ ก็คลิปเรียวก็คือกันล่ะครับขวัญเอ้ยขวัญ คลิปเรียว อัน ของแม่ มีบ่
ของแม่ อิหยังวะ28 เมษา ของแม่28 เมษาวันเกิดแม่
ว่า พี่บอกน้องแหน่ติล่ะ เพิ่นอยากติดตามหมู่นั้นเด้คลิปเรียว
คลิปเรียวของแม่บ่มี เล่นช่องของพ่อ ของแม่มีแต่นี่ล่ะจ้ะ TikTok 28 เมษาจ้ะ ฝากติดตามด้วยจ้ะ
TikTok TikTok
ตอนนี้คนติดตาม900กว่า
TikTok ก็มีคือกันครับ
มันถึงพัน
TikTok ช่อง บ้านเฮานี่ครับ มิกเมขวัญหันษา168ครับ เข้าไปเบิ่งครับคลิปตลก เฮฮาเฮ็ดไปทั่วไปเรียบแล้วครับถูกใจบ่ถูกใจก็เบิ่งเอาเด้อ
TikTok บอกว่า
เฮ็ดไปตามภาษาเฮานี่ล่ะ
มิเมขวัญ หันษา 168
แม่น แม่น
TikTok ครอบครัวจ้ะตัวเนี้ย
ได้ก็ฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย กดไลค์ กด Subscribe ให้แหน่ กด Subscribe ให้แหน่
Subscribe
จั่งซี้แหล้ว บ่รู้ฮอดว่าเฮ็ดอิหยังเด้อ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
กดติดตามผมรู้แต่ว่ากดติดตามเท่านั้นเด้อนำช่อง จั่งใดก็ ฝากไว้จักช่องแหน่เด้อครับ หลายๆช่องที่เว้ามาก็ได้ ลูกพู้นล่ะ มื้อนี้สอบโอ้ยบ่ได้สอบไปเฮ็ดกิจกรรม
บ่ได้สอบในกิจกรรมวัน อิหยังก็สุนทรภู่นี่จ้ะวันภาษาไทย
วันนั่นก็เลย บ่ได้อยู่นะครับมื้ออื่นเพิ่นหยุดก็สิพาเพิ่นไปวัดไปวา จั่งใด
น่าสิมีคลิปกินอยู่เด้เนาะมื้ออื่น
ก็ จักบ่รู้คือกันคันมันค่ำมันนั่นก็บ่ แล้วฝากติดตามเด้อครับเด้อ ฝากเบิ่งแยงกันแหน่ ฝากช่องน้อยๆไว้แหน่ จั่งใดก็ได้
หัดเล่นใหม่จ้ะ
หัดเล่นใหม่ครับ อยากมีรายได้คือกันครับจาก YouTube เนี่ยให้พี่น้องมาเบิ่ง
โอ้ย
ก็ขอ ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่รับชมรับเบิ่งครับฝากช่องน้อยๆไว้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเว้าจาอิหยังบ่สุภาพ เว้าจาอิหยัง ผิดพลาดพลาดพลั้งอิหยังไปก็ขอโทษขออภัยเด้อ ฝากไว้แหน่นะครับเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย